ตอนนี้ก็มางานเปิดของมาโยโนะนะครับนี่เป็นคลิปสั้นนะครับรเราดูบรรยากาศกันนะครับว่าคนอื่นจะเป็นัไงบ้างน,นี่เฉืียปิดของเรานะครับเราไปดูนะครับว่าเป็นยังไง บวกมือเลยครับบวมมือเลยฮะดีนะครับ,บ